สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกีรติกานต์ โชติกาภากรเลขที่4ม4/11ค่ะ
ดิฉันนางสาวกุลกัญญา เพ่งพินิจเลขที่5ม4/11ค่ะ ดิฉันนางสาววชิรญาณ์ ไชยสุวรรณเลขที่ 21ม4/11ค่ะ
ดิฉันนางสาววสิตา สีบุญชูเลขที่24ชั้นม4/11ค่ะ
วันนี้เราจะมาเก็บขยะทำความดีเพื่อโรงเรียนและทำให้โรงเรียนสะอาดและน่าอยู่กันค่ะ ไปกันเลย Let's go Let's go ค่ะ เอาไปทิ้งกัน
แล้วเราก็เจอชิ้นที่สอง
โอ้ถ้ามึงเก็บชิ้นที่สองก็คือ
ที่สองนะคะ แล้วก็เจอ ของกินที่คนทิ้งเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทิ้งกันค่ะ ทิ้งลงถัง เราจะทิ้งถังค่ะ
โอ้โห
เร็วทำไม ชิ้นที่สี่ก็มีนะคะ นั่นค่ะชิ้นที่สี่ เราจะเอาไปใส่ถังขยะกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ถังขยะกันนะคะ เอ้า
เอา ไปต่อเลยเรื่อยๆเพื่อน5 นาทีอ่ะ
ขอให้ทุกคนทิ้งขยะลงถังนะคะ จะได้สะอาดและน่าอยู่
เขียวข้างๆตรงนี้
คาราบ้า คาราแบบ แล้วนี่ก็เป็นเศษของขนมที่คนมักง่ายกินแล้วก็ทิ้งเอาไว้ มาทิ้งกันค่ะ นี่เป็นเศษซากปรักหักพังนะคะ
ฮะกูเชื่อค่ะ
อุ้ยอันนี้เราทิ้งเลย อันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ แต่ถ้าวางไว้ที่พื้นนี้เราก็ทิ้งนะคะ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้นี่
โรงเรียนเราถังขยะ แยกไหมไม่รู้
ใช่ค่ะโรงเรียนเรา
เพราะสีมันเหมือนกันหมดเลย
ขยะรีไซเคิลเท่ากับทุกอย่างรีไซเคิลได้หมด นี่ค่ะเราเจอขยะแล้วไป ไม่ใช่ค่ะ นี่ตามมาค่ะ อุ้ย นี่คือเศษซากของคนที่มักง่าย เห็นไหม ใบปลิวเต็มไปหมดเลย ไม่เก็บมักง่ายมากๆค่ะ คนแบบนี้
โกรธอะไรส่วนตัวปะเนี่ย
ไม่โกรธค่ะไม่โกรธแต่มักง่ายมากค่ะ ถ้าคนที่ดูอยู่ก็เอาไปทิ้งด้วยนะคะ เราเล่นค่ะหยอกหยอก just kidding ไปทิ้งกันค่ะ
นี่ค่ะเสียงออกแล้วก็ใส่
ไม่น่าลงได้เพราะเสียงแบบนี้ น่าจะโดนเขาตบ ทำให้อาคารพละจัด เราจะมาเก็บขยะกันนะคะ ถ้าเราไม่เก็บสังคมก็ไม่น่าอยู่นะคะ
ดูสิ จริงค่ะ
ทุกคนต้องทำตามนะคะ จริงค่ะความสะอาดอยู่ตรงไหนคะเนี่ย ใช่ค่ะ เรามาทิ้งกันค่ะทุกคน ก็การเก็บขยะนะคะ อาจจะไม่ใช่หน้าที่เราแต่เราก็สามารถทำได้ค่ะ
แล้วก็ทำให้สังคมแล้วก็โรงเรียนของเราสะอาดแล้วก็น่าอยู่มากขึ้นด้วยค่ะ
ขอให้ทุกคนรณรงค์ทิ้งขยะให้เป็นที่และทิ้งให้ลงถังด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ